สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่เมืองลังกาสุกะนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเมืองลังกาสุกะมีอะไรดี ตามมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเราก็มาถึงแล้วนะคะที่นี่นะคะด้านหลังนะคะ เป็นตำบลบานานะคะ แห่งเมืองลังกาสุกะหลังนะคะ เห็นวิวทิวทัศน์ข้างหลังก็จะเป็นนาเกลือ ทีนี้ท่านผู้ชมมีคำถามใช่ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงพามาที่นี่ที่นาเกลือที่นี่ที่นาเกลือที่นี่จะเป็นนาเกลือที่พิเศษกว่าที่อื่นนะคะ โดยที่ท่านผู้ชมเคยทานไหมคะ เกลือที่ไม่เค็ม แต่เกลือจะมีรสหวาน วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะคะ ขอเชิญพบกับคุณอาริส และปลัดซันค่ะปลัดัซันสวัสดีค่ะ
คร บ ครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าข้างหลังตรงนี้นะคะคุณอาริสคะเป็น ที่อะไร แล้วก็มีความพิเศษอะไรบ้างสำหรับเมืองลังกาสุกะคะ
ครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นาเกลือนะครับที่เป็นพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบานานะครับได้ทำนาเกลือไว้ เกลือที่นี่นะครับจะมีรสชาตินะครับหวาน นะครับ สนใจไหมครับว่าทำไมจึงหวาน
สนใจอยากทราบมากเลยค่ะว่าทำไมเกลือถึงหวานได้คะ
นะครับก่อนที่จะนำเรียนทุกท่านนะครับว่าเกลือตรงนี้มันหวานอย่างไรนะครับเกลือที่นี่นะครับมีอยู่5ดีด้วยกัน นะครับดีแรกนั่นก็คือดินดีนะครับดินดีพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นดินเลนนะครับเป็นดินนะครับเลก็คือนะครับมีแม่น้ำปัตตานีกับอ่าวไทยนะครับมาผสมผสานกันนะครับแล้วก็มันจะทำให้ดินตรงนี้นะครับมี เป็นเรียกว่ามีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ นะครับนั่น ดีที่หนึ่ง นะครับดีที่สองนั่นก็คือน้ำดี นะครับน้ำดีก็คือน้ำจากแม่น้ำปัตตานีนะครับคือแม่น้ำจากเขื่อนบางลางนะครับลงมาผสมกับแม่น้ำผสมกับทะเลอ่าวไทย นะครับในอ่าวปัตตานีตรงนี้นะครับทำให้ รสชาติความเค็มของน้ำในพื้นที่ตรงนี้นะครับลดน้อยถอยลง
ค่ะ
พอน้อยถอยลงปั๊บนะครับตรงนี้จะมีแร่ธาตุหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายแพลงก์ตอนอะไรต่างๆนั่นคือน้ำที่ดี
ค่ะ น้ำที่ดีนะคะและดีที่สามนะคะ
นะครับ ดีที่สามนะครับนั่นก็คือลมดี
แล้วก็
ดีที่สี่
ดีที่สี่คือ
นะครับ แดดดี
แดดดีโอ้โห
<laughs> นะครับ
วันนี้ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าแดดดีมากแต่มีลม
ยอด ใช
อ่่า
นะครับก็ลมแดดมาทำปฏิกิริยา
แดด ค่ะ
นะครับจึงจะทำให้เกิดเป็นเม็ดเกลือ
อ่าค่ะ
เม็ดเกลือนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับมันต้องมีตัวดีที่ห้านั่นก็คือภูมิปัญญาที่ดี
อื
นะครับเพราะฉะนั้นภูมิปัญญานะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
อืมค่ะ
นะครับเกลือตรงนี้มีประวัตินะครับ สมัยสมเด็จพระบรมราชานุภาพนะครับ เคยเสด็จนะครับและก็บอก ในบันทึกนะครับว่าเกลือตรงนี้นะครับของปัตตานีเนี่ยสามารถที่ขายไปถึงประเทศมาเลเซีย
โอ้ค่ะตั้งแต่สมัยนู้นก็มีการส่งออกแล้ว
นะครับ และก็มีแห่งเดียว ใช่ครับ
โอ้
มีแห่งเดียวในพื้นที่ภาคใต้
ค่ะ ที่เป็นคุณสมบัติพิเศษอย่างยิ่งแห่งเมืองลังกาสุกะนะคะ เสร็จทีนี้ขอเชิญคุณอาริส
ครับ
พาเราไปชมใกล้ๆนะ
โอ้โหน้ำทะเล อันนี้คือเรียกว่าเปลือกนะครับ เปลือกที่มาจากการตากแดด บางคนก็เรียกว่าหนังขี้หมาหรือว่าหนังอะไรนะหมาขี้เรื้อน นะครับ ทราบไหมครับว่ามีประโยชน์ทำอะไรบ้างครับ ไม่ทราบ
อืมไม่ทราบนะคะ
ใช่ไหม นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรายได้ของพี่น้องเกษตรกรในการทำนาเกลือนะครับว่าเกษตรกรพอตากแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาเก็บหนังขี้หมาตัวนี้นะครับ หรือว่าหนังหมาขี้เรื้อนตัวนี้นะครับ มาทุบแล้วก็ใส่กระสอบขาย
อืม
ใส่นะครับ ในต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว
ค่ะ
ต้นปาล์มต้นส้มโอ นะครับ ผลผลิตออกมานะครับส้มโอมะพร้าวมะม่วงนั้นจะทำให้รสชาติหวาน และก็กลมกล่อม สำหรับท่านที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจนาเกลือบานานั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะครับที่เพจ เกลือหวานปัตตานี หรือตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณครับ